คือทั้งหมู่บ้านใช้น้ำบ่อนี้บ่อเดียว ยาวไม่ถึง 5 เมตร กว้างไม่ถึง 2 เมตร ใช้น้ำแหล่งนี้แหล่งเดียวนะครับท่านผู้ชม เนี่ยน้ำก็จะไหลประมาณเนี้ยฮะ ไหล คือทุกปีหน้าแล้งจะไม่มีน้ำใช่ไหม
ไม่มีครับ
ช่วงปีเดือนไหนเดือนไหน
เดือนที่มีษาพฤษภาไปถึงมิถุนาครับ
อ๋อ ไม่มีน้ำใช้เลย
ครับผม
แล้วไปเอาน้ำที่ไหนอะ
ไปตักน้ำที่บ่อใกล้ๆ รีหมู่บ้านนะครับ
อ๋อ ก็คือต้องตักใช้เวลา ใช้เวลา ระหว่างนี้ 3 เดือนนี่คือต้องตักใช้ แต่ปีนี้นี่ไม่ต้องไปแล้วเนาะ
ไม่ไปแล้ว ปีนี้ไม่
เออ ดีมาก
ปีนี้ผมไม่ได้ไปเฝ้าตักน้ำเลย
Daꞈ ca เนาะ
Daꞈ ca.
ท่านผู้ชมครับ ดูนะฮะ น้ำไม่ใช่เล็กนะครับ โอ้โห
นี่คือรอยยิ้มครับ
นี่คือรอยยิ้มเนาะ
มีความสุขมากเลย
<laughs> กัดยากนะครับ ที่เราจะเห็นนายกมาช่วยก่อนี่ให้ อันนี้คือเราปลูกต้นไม้ทดแทนหัวน้ำ